ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวโกทุกคนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาเตรียมความพร้อมสำหรับก่อนที่จะย้ายตึกกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการเดินทางหรือเส้นทางครับผมที่คิดว่าสะดวกที่สุดในตอนนี้แล้วนั่นก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองครับ อ่าตามมาเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราได้เดินทางขึ้นมาถึงบนสถานีแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปซื้อตั๋วกันครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีตั๋วก็ต้องซื้อตั๋วรายวันนะครับแต่ท่านใดที่มีบัตรเดบิตแบบนี้ ก็สามารถที่จะ ไปแตะและออกเดินทางกันได้เลยครับเราไปเลือกตั๋วเลยครับ มาดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ราชดำรินะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่สถานี ช่องนนทรีครับ อ่าเราไปแลกตั๋วกันเลยครับ ได้มาแล้วนะครับเราก็กดที่ ยี่สิบสองครับ อ่ะตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วนะครับเรียบร้อยอ่ะเราไปเดินทางกัน เพื่อเป็นความสะดวกและรวดเร็วขึ้นบันไดเลื่อนครับ เดินทางไปเส้นทาง ตลาดพลูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามายืนรอรถกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งรถไฟกำลังเดินทางมาครับตอนนั้นอีกดูนะครับกำลังมาแล้วครับ นี่ อ่ามาแล้วครับ และสำหรับคนที่ นั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องยืนหลังเส้นเหลืองเสมอนะครับ โอเคมาเลยครับผม แต่ถ้าสำหรับท่านที่เดินทางมาจากทางตากสินนะครับต้องมาเส้นที่เขียนว่าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนระหว่างเดินทางถ้ามีเวลา ลงช้อปปิ้งที่สถานีก่อนได้นะครับแล้วค่อยเดินไปก็ได้ เดินทางต่อกันเลยครับสถานีช่องนนทรี
ช่องนนทรี
โอเคตอนนี้ถึงช่องนนทรีแล้วนะครับ เราเดินทางกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลือกทางออกที่ออกไปตึกของเรานะครับ เราต้องเลือกไปทางออกหมายเลขหนึ่งนะครับ ไปทางตึก Empire ของเรา โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปเข้าตึกของเรากัน แต่สำหรับท่านที่เดินทางมาจากเส้นเส้นราชพฤกษ์นะ เราเดินมาได้เลยนะครับ เส้นราชพฤกษ์นะครับ เป็นรถ บี อาร์ ที นะครับ มาเชื่อมต่อตรงนี้พอดี เชิญเลยครับผม สาทรสแควร์ ไม่หลงแน่นอน ป้ายบอกตลอดทางเลย มา เรามาเข้าตึกกันดีกว่า สะดวกสบายมากครับ เพราะมีบันไดเลื่อนด้วย สำหรับผู้ที่มาตึกครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องทำการแลกบัตรก่อนเนาะยังไม่มีบัตรของเรานะครับ นี่คือโซนของเรา ครับผมเป็นยังไงครับสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ เรามาถึงแล้ว ตึกสาทรสแควร์ของเรานะครับที่บอกแล้วว่าการเดินทางที่ดีที่สุดก็คือหน้าตอนนี้น่าจะเป็น ช่องทาง บี ที เอส นะครับยังไงครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้ถึงสภาพแวดล้อมนะครับ รอบๆตึกของเราว่าเพื่อนบ้านของเรามีใครบ้างแล้วแหล่งช้อปปิ้งแหล่งทานอาหารมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงวิธีการใช้บัตรนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าตึกไปที่ชั้นของเรา มีวิธีการยังไงพบกันครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ